ถ้าเกิดดูในคลิปนี้มานะฮะ MU-X คันนี้จองกับมันเพียงแค่ร้อยเดียวฟรีประกันภัยให้เลย นี่จะเป็น MU-X สองจุดห้า วี จี เอส เกียร์ออโต้รถปี สิบห้า ครับ มีการตกแต่งด้วยลายไม้นะครับเบาะคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้า เบาะหนังจะเป็นในโทนของสีเทาออกครีมครีมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ daylight ตัดหมอก ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นน่าใช้นะครับ หายากเลิกผลิตไปแล้ว แต่ถ้าเกิดถามว่ามีสภาพเหมือนตอนในปีนั้นจะหาได้หรือไม่ อันหามาได้แล้วครับ ตรงนี้เนี่ย import มาเลยนะฮะ แล้วก็ลงจอดที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็น MU-X สองจุดห้า วี จี เอส เกียร์ออโต้รถปี สิบห้า ครับ มันเป็นสี เอกลักษณ์ในช่วงตอนนั้นโคตรๆนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างที่เราเห็นสีพื้นฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดำสีบรอนซ์หรือว่าอาจจะเป็นตัวสีขาวนะครับ เราจะเห็นสีพื้นฐานแบบนั้นเข้าใจกันอย่างชัดเจนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดพอมาเป็นตัวสี signature เนี่ยมันจะมีการผลิตสีนี้ออกมาครับ นั่นก็คือจะเป็นตัวสีฟ้านะฮะโฉมนี้นะครับจะเรียกว่า All New Super Daylight อยู่ในช่วงไม่เกินปี สองพันสิบหก แต่ถ้าเกิดเป็น สิบห้า ปลายปีหน้าแบบนี้จะมีเครื่องยนต์คนละแบบกัน นั่นก็คือจะมีทั้ง สองจุดห้า และก็จะมีทั้งตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้จะมีชุดแต่งมารอบคันให้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ daylight ตัดหมอก ชุดแต่งก็จะมีเป็นสเกิร์ตบันไดข้าง แล้วก็จะมีเป็นตัวสเกิร์ตท้ายนะครับ กระจังหน้าโครเมียมเหมือนเดิม คิ้วฝากระโปรงโครเมียมเหมือนเดิม เครื่อง สองจุดห้า ถ้าเกิดอย่าง สองจุดห้า นี่ก็จะเป็นในรหัส สี่ เจ เค หนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็น สามพัน ก็จะเป็น สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ มันจะเป็นคนละตัวกันนะครับ ถามว่า วี จี เอส กับไม่ใช่ วี จี เอส แตกต่างกันตรงไหนก็คือในเรื่องของตัวแรงม้า แค่นั้นเองครับ ถ้าเกิดเป็น วี จี เอส ก็คือจะเป็นตัวเทอร์โบแปรผัน แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัว สองจุดห้า แบบธรรมดาก็คือจะเป็นไม่มีระบบแปรผัน แค่นั้นเองครับง่ายมากนะฮะ คราวนี้พามาดูตัวด้านข้างนิดนึงครับ อันลืมบอกไปอย่างหนึ่ง เราพูดมาซะเนิ่นนานเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเกิดดูในคลิปนี้มานะฮะ MU-X คันนี้จองกับมันเพียงแค่ร้อยเดียวฟรีประกันภัยให้เลยนะครับ สีด้านข้างตัวรถรอบคันมีการขัดเก็บความสวยงามให้เราเรียบร้อย ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับรถที่มีการใช้งานมานะครับ ตัวนี้ปี สิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิ สิบแปด สิบห้าจุดสิบห้า ตรงรุ่นชัดเจนแน่นอนนะฮะล้อมีการใส่เป็นล้อแต่งมานะครับ ที อี ก้านยกฝาครอบดุม แล้วก็ยางที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นตัวยาง Bridgestone นะครับตัวนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะไม่ใช่ สิบแปด นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างตัดด้วยโครเมียมครึ่งใบส่วนคิ้วกันกระแทกก็จะเป็นตัวของแต่งในสเต็ปของชุดแต่งสำหรับเจ้าตัว MU-X โฉมนี้นะครับคิ้วชายด้านล่างกระจกมีการใส่โครเมียมเพิ่มฟิล์มยังไม่ได้มีการติดแต่คิ้วกันศาสตร์ติดมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีเป็นตัว rack หลังคานะครับ rack หลังคาเนี่ยถ้าเกิดของ MU-X รองน้ำน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะเยอะถ้าเกิดนั้นจำไม่ผิดย้อนกลับไปตอนนั้นน่าจะไม่เกินประมาณห้าร้อยกิโลนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกแบบ จักรยานนะครับไว้ปั่นขึ้นภูคงภูเขาเสือมงเสือหมอบอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปหรืออาจจะเป็นพวกแบบอย่างในแนว adventure camping นะครับเป็นเต็นท์เป็นเรือแคงการูไปกาญจนบุรีล่องแม่นงแม่น้ำก็ว่ากันไปนะครับมือเปิดทั้งสี่บานแล้วก็ตัวเบ้ารองมือจะเป็นของโครเมียมนะฮะคราวนี้ให้ดูตัวด้านใน คันนี้มันจะเป็นตัวท็อปเลยครับ MU-X เนี่ยจะมีการแบ่งออกมาสองตัวหนึ่งนั่นคือตัวเกียร์ธรรมดาที่เป็น ซี ดี ธรรมดานะครับแล้วก็พอไล่ step มาเป็นออโต้จะมีอยู่สองแบบด้วยกันหนึ่งนั่นคือ DVD แบบไม่มี Navigator สองนั่นคือเป็น DVD แบบมี Navigator นะครับเพราะนั้นตัวนี้คือตัวท็อปสุดออโต้ขับเคลื่อนสองล้อมีการตกแต่งด้วยลายไม้นะครับเบาะคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้าเบาะหนังจะเป็นในโทนของสีเทาออกครีมครีมระบบปรับอากาศออโต้พวงมาลัย multifunction แล้วก็แอร์บงแอร์แบ็กระบบเบรก เอ บี เอส ครบหมดนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับถึง The Onyx จะยังมีเป็นจอกลางมาให้แต่ถ้าเกิดหมดจากตัวนี้หมดจาก The Onyx ปุ๊บจอกลางจะไม่มีติดตั้งมาให้แล้วโอเคนะฮะตรงนี้คือเป็นการสังเกตตัวรถแบบง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าในเรื่องตัวระบบเบรก โฉมนี้จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้ว มันจะมีอยู่อีกตัวหนึ่งที่เป็นหน้าดิสหลังดำก็ยังมีนะครับเพราะนั้นรายละเอียดแบบเล็กๆน้อยๆมันจะมีการเปลี่ยนไปตามกาลเวลาของรถในช่วงแต่ละยุคนั้นๆคราวนี้มาดูด้านท้ายกันบ้างฮะ diffuser นะครับเป็นชุดแต่งแบบท่อคู่แล้วก็สำหรับคิ้วฝาท้ายจะมีการทำเพิ่มเป็นตัวชุดแต่งในเขียนว่า MU-X เดี๋ยวจะลองเปิดไฟให้ดูเดี๋ยวจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับ อ๋ออันนี้ต้องสตาร์ทนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ อ่าโอเค ติดไหม น่าจะเป็นไฟเบรกนะลองเหยียบไฟเบรกดูนะ ติดไหม อ่าน่าจะเป็นตัวไฟเบรกนะครับแล้วก็กล้องมองหลังมีมาให้เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะฮะรูฉีดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายแล้วก็กรอบโคมไฟท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมคราวนี้ให้ดูตัวภายในกันบ้างครับ ถ้าเกิดรถพวกนี้นะเก็บสีมีตรงไหนบ้างก็จะมีแค่เฉพาะรอบนอกอย่างเดียวภายในไม่มีเลยเห็นไหมฮะสีมันจะแห้งมาก สีบางสีเดิมๆสีไม่หนาไม่มีการโป๊นะครับน็อตเนี่ยไม่มีสนิมเลยนะ ไม่ใช่ว่าเอาสีมาแต้มไม่มีนะครับน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีแม้แต่ตัวเดียว สภาพแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นรถที่ปีสิบสี่ หรือจะเป็นรถที่เป็นปีสิบห้า มันค่อนข้างที่จะมี เอกลักษณ์ ในความน่าใช้เป็นในเชิงของรถครอบครัว แบรนด์หลัก เพราะนั้นอย่างตัวนี้เนี่ยแนะนำเลยนะว่าถ้าเกิดใครที่กำลังหาอยู่นะครับ สีนี้อันอาจจะไม่ได้มีขายเยอะเหมือนกับที่อื่นนะหรือว่าสีนี้อันอาจจะไม่ได้มีการรีวิวเยอะเหมือนกับที่อื่นนะเพราะว่าถ้าเกิดพอมันได้มาแล้วเนี่ยมันก็ต้องเข้าคอนเซปต์รถดีนะครับแล้วก็ต้องเข้าคอนเซปต์รถราคาไม่แพง คราวนี้ตัวนี้ภาษีอันต่อเป็นหกแปดให้แล้วเรียบร้อย คันนี้ราคาตั้งขายนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทดูคลิปอันมาจองร้อยเดียวฟรีประกันภัยให้ทันที ฟรีประกันภัยให้ทันทีนะครับคราวนี้อันขอถามกับพี่ๆอย่างหนึ่งว่ามีเครดิตไหมหรือไม่มีเครดิตและอีกหนึ่งคำถามตัวนี้สำคัญครับอยากได้คันนี้หรือไม่ ถ้าเกิดอยากได้คันนี้ทำยังไงฮะโทรติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ บอกว่าดูคลิปใน YouTube อันมาจองร้อยเดียวฟรีประกันภัยมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านและก็สามารถทดลองขับ MU-X คันนี้ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้ฟรีด้วยเหมือนกันนะครับเพราะนั้นยังไงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ